กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการสุขสุขภาพกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยนุกกี้ชอบมากๆเลยผักกาดเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกิน
ครับผม ทำไมล่ะครับเนี่ย อ๋อครับผม
ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงที่ดูแลรักษาร่างกายหรือว่าหุ่นเป็นอย่างดีเนี่ยนะแต่พอพูดถึงอาหารการกินทีไรแล้วก็อดใจไว้ไม่ไหวสักที
ใช่แล้วครับและ
น้ำลายไหล
เรื่องที่เราจะมาพูดกันในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องการกินอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่เป็นโรคอ้วนครับกี้
นะ ค่ะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับการรับประทานอาหารรวมไปถึงคนที่กำลังควบคุมอาหารกันอยู่ด้วยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยหรือแม้แต่ว่าเราสลับอาหารบางมื้อโดยเฉพาะมื้อเย็นประกอบกับการออกกำลังกายเนี่ยเรียกได้ว่าได้ผลดีที่สุดเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับผม
นอกจากนี้นะคะยังขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอแล้วก็ระเบียบวินัยของตัวผู้ทานเองด้วยอย่างคุณผู้ชมต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักนะคะหากคุณผู้ชมเนี่ยทำในลักษณะนี้เนี่ยประมาณ1สัปดาห์รับรองว่าเห็นผลอย่าง 100% เลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ครับผมครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเรามีเมนูเด็ดเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะแต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับมากันที่เมนูแรกครับกี้
ค่ะว่ายังไงคะ
นั่นก็คือผัดไทยเส้นบุนะครับ
โอ้โหฟังแค่ชื่อก็แบบว่าน้ำลายไหลแล้วนะ
ใช่แต่ถ้าพูดถึงผัดไทยเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับจะนึกถึงไขมันแล้วก็อาหารที่เป็นให้พลังงานสูง
ใช่
แต่เราเปลี่ยนนะครับจากเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเป็นเส้นบุครับเพราะว่าเจ้าตัวเส้นบุเนี่ยมันมี
โอ้โหค่ะ
สารบางอย่างนะครับที่ช่วยในระบบ ทางเดินอาหารแล้วก็มี
เรียกได้ว่าเผาผลาญได้ง่ายใช่ไหมแล้วก็ให้พลังงานที่ดีทีเดียวค่ะ
มี ใช่ใช่ครับแล้วก็มี ถูกต้องครับและยังดูดซับน้ำตาลกลูโคสได้ด้วยนะครับผม
ค่ะ อ๋อโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่แนะนำกันเลยทีเดียวนะ
ใช่ ครับผม
ต่อมาค่ะเมนูของนุกกี้ที่นุกกี้จะแนะนำเมนูที่2นี้นะคะก็คือยำถั่วพูนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่ายำถั่วพูเนี่ยเป็นอาหารที่ค่อนข้างมีเส้นใยเนี่ยสูง
ใช่ครับ
และนอกจากนี้นะคะยำถั่วพูเนี่ยยังไม่ใส่กะทิไม่ใส่น้ำมันอีกด้วยเพราะว่ากะทิกับน้ำมันเนี่ยเป็นสารอาหารที่เรียกได้ว่าให้พลังงานเยอะเกินไปแบ่บเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อะไรมากมายขนาดนั้น
ไขมันอ่ะ ใช
แล้วก็วิธีการทำเนี่ยก็ค่อนข้างที่ง่ายด้วยนะคะเพราะว่าเราแค่เอา
ทำยังไงครับกี้
ถั่วพูเนี่ยมาต้มเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ใส่กับพริกเผาแล้วก็ปรุงเครื่องแค่นี้เนี่ยโอ้เรียกได้ว่าเป็นเมนูเด็ดเลยทีเดียวพูดแล้วก็แบบว่ากลับไปบ้านเนี่ยต้องลองทำสักเมนูแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ครับ อื ม แต่ว่างๆเนี่ยอยากให้กี้ทำให้ทานบ้างนะ
โอ้โหสำหรับกี้นะคงจะแบบยากนิดนึงนะเพราะว่ากี้เนี่ยเป็นแม่บ้านอาหารเวฟค่ะคุณผู้ชมคะ
<laughs>
เร็วและไว
อ่า
ใช่ไหม
มาสู่เมนูที่ 3 กันครับคุณผู้ชมและนุกกี้
ค่ะ
นั่นก็คือยำวุ้นเส้นครับโอ้โหยำวุ้นเส้นนี่ถือว่าเป็นของโปรดผักเลยนะกี้
โอ้โหจริงเหรอคะ
ใช่ครับเจ้าตัววุ้นเส้นนะครับมีพลังงาน ค่อนข้างต่ำมากและเวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่าอิ่มท้องแต่การทานวุ้นเส้นนะครับไป100กรัมเนี่ยจะให้พลังงานเพียงแค่80กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะครับกี้
อ่า ค่ะ อ่าฮะ โอ้โหมีหน้าล่ะสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยนุกกี้ชอบเห็นนะชอบทานผัดวุ้นเส้นเอยก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเอยอะไรที่เป็นวุ้นเส้นเนี่ยหลายท่านเนี่ยคงทราบกันอยู่แล้วว่าเส้นของวุ้นเส้นเนี่ยทำมาจากถั่วเขียวนั่นเองใช่ไหมก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูอีกเมนูนึงเนาะที่ช่วยควบคุมการเพิ่มน้ำหนักของสาวๆนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ และเหมาะมากด้วย
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะโอ้โหแล้วนอกจากนี้นะคะนอกจากจะควบคุมน้ำหนักแล้วเนี่ยยังมีรสชาติที่ดีเลยทีเดียวแต่ละอย่างเนาะ เมนูต่อไปนะคะเป็นเมนูของนุกกี้เองค่ะนั่นก็คือต้มส้มปลาทูนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ
โอ้โหพูดแล้วก็หิวอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นยังไงบ้างล่ะคะเรียกได้ว่าเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าแนะนำกันเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรทราบไหมคะเพราะว่าปลาทูนะคะเมื่อเอาไปต้มเนี่ยแล้วก็ประกอบอาหารนะคะปลาทูเนี่ยค่อนข้างที่จะให้พลังงานแล้วก็ไขมันต่ำนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะสรรพคุณของปลาทูเนี่ยยังมีอีกมากมายนอกจากจะให้โอเมก้า3แล้วยังช่วยบำรุงสมองอีกด้วย
ครับผม ใช่โอ้โห
โอ้โหเป็นเมนูที่นุกกี้ควรจะรับประทานเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะพักหลังนี้แบบหลังจากที่เราแบบเครียดกับเรื่องเรียนเรื่องงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราใช้สมองเยอะเกินไปการที่เรารับประทานปลานอกจากจะให้ไขมันต่ำแล้วอิ่มท้องแล้วเนี่ยยังบำรุงสมองไปด้วยในตัวเป็นยังไงคะผักกาด
ใช่ครับผม ใช่เพราะว่ามีโอเมก้า 3ใช่
สนใจรับประทานร่วมกันไหมคะ
ก็ดีนะครับพี่
เมนูต่อไปสิ
มาที่เมนูที่5นะครับนั่นก็คือไก่ต้มใบมะขามอ่อนนั่นเองครับผม
ค่ะ โอ้โห
หิวปะล่ะ
แต่ในกรุงเทพอะมันหาใบมะขามอ่อนยากอะผักกาดเป็นอย่างอื่นได้ไหม
แหมมีขายเยอะแยะ
อ๋อโอเคค่ะ
จ้ะครับผมในเมนูนี้นะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าใบมะขามอ่อนนี้นะครับมี
ค่ะ อืม สรรพคุณ
สรรพคุณในการขับลมแล้วก็ช่วยในการระบายด้วยนะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะควบคุมอาหารสำหรับผู้ที่เป็นโรคอ้วนอีกด้วยครับ
อ๋อ ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่แบบค่อนข้างแซ่บน่าดูเลยนะ
ใช่ครับผม
เกี่ยวกับแบบมะขามก็จะออกมีรสชาติแบบเปรี้ยวนิดนึงอะไรอย่างนี้นอกจากนี้ยังทำให้เรารู้สึกแบบว่าระบายสะดวกสบายยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะคะ
เปรี้ยวๆอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยครับผม ใช่ครับผม
สำหรับเมนูต่อไปค่ะผักกาดค่ะเมนูที่ 6 นั่นก็คือต้มโคล้งนั่นเองค่ะผักกาด
ต้มโคล้งโคล้งโคล้งนั่นเองใช่ไหมครับผม
ถูกต้องค่ะโอ้โหเพราะว่าต้มโคล้งนะคะคุณผู้ชมคะค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าสมุนไพรค่อนข้างสูงค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดแต่ละอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าอุดมไปด้วยธัญพืชที่แบบ
ใช่พวก ตะไคร้
บำรุงร่างกายทั้งนั้นเลยนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะต้มโคล้งเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งใส่ไก่ใส่ปลาใส่อะไรที่เราสามารถหาได้ตามแบบท้องตลาดทั่วไปเพราะนอกจากนี้นะคะต้มโคล้งเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่รวมไปถึงคนที่กำลังแบบว่ามีไขมันสูงเกินไปต้มโคล้งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำกันเลยทีเดียวละค่ะ
ครับผมแล้วมาที่เมนูต่อไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเมนูที่ถูกปากคนไทยอย่างแน่นอน
อะไรเอ่ย
นั่นก็คือแกงส้มนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหจะบอกว่าแกงส้มดอกแคเนี่ยเป็นของโปรดของแม่นุกกี้เลยนะ
อื้อฮืออย่างนี้ต้องหัดทำแล้วครับ
ค่อนข้างยากนิดนึงนะการทำอาหารกับนุกกี้เนี่ย
ครับผม ครับผมใน
วิธีการทำ
เมนูแกงส้มนี้นะครับซึ่งเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยซึ่งจะมีรสเผ็ดเค็มแล้วก็หวานกลมกล่อมกันไปเนี่ยซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เมนูนี้นะครับก็เหมาะ มากๆนะครับสำหรับผู้ที่จะต้องการควบคุมอาหารนะครับผม
ค่ะ หรือว่าคนที่เป็นโรคอ้วนอย่างนี้ทานก็เรียกได้ว่าเหมาะสมกันเลยทีเดียวนะแต่นุกกี้จะบอกว่าตั้งแต่ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยกับข้าวของเราเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับผม เพราะว่า มีแต่ของน่าทานใช่ไหม
ใช่มีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยไอ้กับข้าวเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่รับรองว่าไขมันต่ำพลังงานเอ่ยอะไรเอ่ยที่จะทำให้เราอ้วนเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้แต่นุกกี้สังเกตว่าเราค่อนข้างที่จะไปหนักตรงข้าวนะ
สูง
<laughs> ทีนี้ก็เป็นปัญหากับเรื่องปากท้องของเรากั่นอีก
ใช ครับผม
สำหรับเมนูสุดท้ายนะคะผักกาดค่ะคุณผู้ชมคะเมนูนี้ก็คือแกงเลียงนั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับชาวไทยอย่างเราเพราะว่าแกงเลียงนะคะคุณผู้ชมคะอุดมไปด้วยพืชผักและสมุนไพรนั่นเองค่ะอย่างที่เราได้ทราบกันอยู่ว่าแกงเลียงเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ไขมันต่ำ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
สำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักหรือว่าควบคุมอาหารอยู่เนี่ยแกงเลียงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดีเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะ และทั้งหมดนี้เรียกได้ว่าเป็นเมนูแนะนำที่พวกเรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ
ใช่ครับผมอาหารที่เรานำมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยน่าทานทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
แต่เราต้องทานอย่างเหมาะสมนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละเมนูเนี่ยอุดมไปด้วยสาระนอกจากจะอิ่มท้องแล้วยังได้ความรู้เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะและช่วงหน้านะคะเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ใช่ครับผม พักกันสักครู่ครับ